สวัสดีค่ะชาวราศีเมษก็สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเก้า สำหรับชาวราศีเมษนะคะหรือว่าผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีเมษก็ ยึดเป็นแนวทางเนาะเป็น guideline แต่ว่าไม่สามารถ เก็บเป็นดวงส่วนตัวของคุณได้นะคะเพราะนี่คือการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ อาราศีเมษค่ะมาดูกันนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง นะคะอาจจะมาช้าแล้วก็ อาจจะแปลกตานะคะเนาะเราไม่ค่อยคุ้นชินกับการเปิดหน้าสักเท่าไหร่ก็ต่อไปเราจะคุ้นเคยกันมากขึ้นนะคะ อ่ะมาดูกันนะคะ จะเป็นยังไง ของชาวราศีเมษนะคะ Three of Wands สามไม้เท้า หนึ่งไม้เท้านะคะ Nine of Swords เก้าดาบ ว้าว Eight of Cups หนึ่งถ้วยนะคะ โอ้โห Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญ อะไรกันนี่ชาวราศีเมษ ดวงดีนะคะ Nine of Wands เก้าไม้เท้า Two of Swords แล้วก็แปดดาบ เอ๊ะพอบอกดวงดีปุ๊บไพ่ร้ายขึ้นมาเลย Five of Pentacles ห้าเหรียญ สุดท้ายจบที่ Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญนะคะ อ่ะมาดูกันดีกว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ Energy โดยรวมของชาวราศีเมษนะ อืม Three of Wands เข้ามานะคะ เป็น Energy อยู่ตรงกลาง แล้วก็มี Ace of Wands ขึ้นมาอีก เป็นยังไงบ้าง เรามาไล่ดูกันเนาะ Detail ของคุณนะคะ หนึ่งอ่ะสามไม้เท้ากับหนึ่งไม้เท้า เกิดขึ้นเป็น Energy ที่อยู่ข้างๆกันเลย ตัวคุณเนี่ยเหมือนช่วงสถานการณ์ณตอนนี้นะคะ คุณกำลังรอคอยข่าวสารการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานเงินหรือความรัก กำลังรอคอยข่าวเริ่มต้น และเป็นพลังสร้างสรรค์ด้วยชีวิตของคุณเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังสร้างสรรค์อยู่นะคะ ตอนนี้ แต่คุณรอเหมือนไม่มีจิตสิ้นไม่มีจุดสิ้นสุดว่าเมื่อไหร่มันจะจบสิ้น รอด้วยความท้อแท้ใจนะคะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นมันเป็นยังไงบ้างจะมาเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ไหมการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่มันเต็มไปด้วยพลังงานพลังใจพลังแห่งความสร้างสรรค์ มีไพ่แห่งการเริ่มต้นเข้ามาดีมากชาวราศีเมษค่ะ มีอยู่สามใบหนึ่งไม้เท้าหนึ่งถ้วยแล้วก็ หนึ่งเหรียญ นี่คือการเริ่มต้นที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังของตัวคุณเอง ก่อนหน้านี้คุณมีความกังวลเครียดกลุ้มใจ ท้อแท้สิ้นหวังมันเหมือนคนที่โดดเดี่ยวเดียวดายเผชิญอยู่กับ ปัญหาอยู่คนเดียวอ่ะคุณเหงาอ่ะคุณเหนื่อยคุณไม่ คุณท้อนะคะเหมือนคนอาการล่อแร่แล้วอ่ะจะเป็นยังไงต่อมันเต็มไปด้วยความกดดันซะด้วยหรือหลายๆคนอาจจะมีการเริ่มต้นงานใหม่แล้วมีความกดดันยังเข้ากับเพื่อนร่วมงานเข้ากับใครไม่ได้อยู่ในสภาวะจำยอมที่มีอะไรก็ต้องทำไปก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไงนะถ้าเป็นเริ่มจากในเรื่องของการงานให้คุณเลยนะคะ ในส่วนของการงานออมมองว่าตอนนี้คุณถูกผลักเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่ มีความกดดันเหมือนคุณเข้ากับใครไม่ได้เข้ากับเพื่อนร่วมงานไม่ได้หรือที่ทำงานมันอึดอัดมีความคับแคบออมมองว่าคุณคับที่อยู่ได้แต่คับใจอยู่ยากอยู่ยากในที่นี้มันเหมือนคุณกลายเป็นชนกลุ่มน้อยคุณคุยกับใครไม่รู้เรื่องความที่เป็น Five of Pentacles ขึ้นมาโดดเดี่ยวเหลือเกินอยากได้ใครสักคนหนึ่งที่พอจะเป็นเพื่อนที่จะพอที่จะคุยกันได้นะคะเดี๋ยวอ้อขยายใบนี้ให้นะว่าคุณเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวใช้อีกหนึ่งสำรับขยายให้นะคะ ในส่วนของความคิดของคุณอ้อมองว่าคุณอยาก มีใครสักคนหนึ่งเอาไว้กอดเอาไว้คอยปลอบใจให้เขามาปลอบใจคุณนะ แต่ทีนี้สิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณคิดมันมักจะไม่เป็นแบบนั้นนะคะมันทำให้คุณท้อแท้สิ้นหวังเหมือนคนที่แบบคิดว่าตัวเองเกิดมาโชคร้ายอยู่ตลอดเลย The Hermit เหงาของจริงนะเหมือนไม่มีเพื่อนในทีมทำงานน่ะ นะคะหนึ่งเหรียญนี่คือการเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นอะไรแบบเข้าไปแล้วยังทำความรู้จักกับใครไม่ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะเด็กถือดาบเข้ามาในเรื่องของงานกำลังถูกจับผิดหรือว่าคุณกำลังโปรเทคตัวเองอยู่ก็เลยกลายเป็นว่าคุยไม่อยากจะไปสุงสิงไม่อยากจะวุ่นวายกับใครระวังตัวมากจนเกินไปจนขาดสังคมกลุ่มเพื่อนนะคะ อ่ากังวลกับคนรอบข้างมากๆนะแล้วถ้าเป็นในส่วนของงานชาวราศีเมษมันดีไหมล่ะความที่เป็นธาตุไฟของคุณตัวตนแห่งความเป็นธาตุไฟถือว่า work ไหมอ้อมองว่าจัดว่าดีอยู่แต่ที่เกิดขึ้นปัญหาทั้งหมดทั้งมวลนั่นคือเกิดขึ้นเพราะตัวของคุณเองที่มีความกังวลคุณอาจจะแคร์คนรอบข้างเอาคำพูดของคนอื่นเนี่ยเก็บมาคิดมากจนเกินไปหรือว่าคิดว่าตัวเองอะค่ะถูกบีบเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันยากต่อการจะ handle ยากต่อการ control หรือว่าอยู่ท่ามกลางหมู่คนที่ เขาเป็นยังไงอะแปดดาบอะอ้อมมองว่าคุณอึดอัดคุณกดดันคุณคุณอยู่ใกล้กลุ่มคนเหล่านั้นแล้วคุณหายใจไม่ออกอะ หายใจไม่ทั่วท้องหรือทำอะไรก็ผิดกำลังถูกจับตามองอ้อมมองว่าหนึ่งในความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั่นคือ คุณเป็นคนที่สร้างจินตนาการจิตปรุงแต่งขึ้นมาก่อน หลายอย่างมันยังไม่ได้จัดว่าแย่นะคะถ้าเป็นในเรื่องงานของชาวราศีเมษนะคุณน่ะคือ มีโอกาสได้เปลี่ยนงานแน่นอน คุณกำลังรอคอยอยู่ รอคอยการโยกย้าย รอคอยการเปลี่ยนงาน ไอ้ที่นี่เหมือนเขาไม่ติดต่ออะไรกลับมาอีกฝ่ายหนึ่งนะ มันทำให้คุณมีคนมีความแบบอึดอัดร้อนอกร้อนใจรู้สึกกระวนกระวายอ่ะนะคะ เรื่องงานช้าๆได้พร้าเล่มงามนะคะ ราศีเมษคุณอย่าใจร้อน ไม่ว่าสิ่งที่คุณแฮนสิ่งที่คุณเจออยู่ สิ่งที่คุณเผชิญอยู่ มันจะหนักแค่ไหน อ้อมองว่าคุณเอาผ้าเปิดตาออกสิเนี่ย ไพ่ใบนี้นะคะ คือความที่เป็น แปดดาบ มีดาบลายล้อมเหมือนเปรียบเสมือนคุณคิดว่าชีวิตของคุณอยู่ท่ามกลางอุปสรรค อยู่ท่ามกลางปัญหา แต่แท้จริงแล้วถ้าคุณวางความรู้สึกแบบนี้ลงอ่ะ คุณจะเห็นหนทาง คุณจะเห็นทางออก เพราะว่า Three of Wands เข้ามามีอยู่ข้างๆคุณแล้วทางออกอีกทางหนึ่ง หรือว่าความหวังอะไรใหม่ๆนะคะกำลังจะเข้ามาหาคุณ การรอคอยในครั้งนี้จะไม่สิ้นหวังจะไม่สูญเปล่านะคะ ในเรื่องงานของชาวราศีเมษคุณเปลี่ยนงานบ่อยมาก โยกย้ายงานบ่อยมาก เพิ่งจะเข้าก็จะเปลี่ยนอีกแล้ว ทั้งที่พยายามจะอยู่เราอยู่ไม่ได้ มีหลายปัจจัยที่ทำให้คุณนะคะถอดใจเหนื่อยนะคะ แล้วถ้าเป็นคนที่ยังไม่คิดจะเปลี่ยนงานล่ะ จะเกิดอะไรกับตัวของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเผชิญอะไรอยู่ อ้อมมองว่าอยากให้คุณอะค่ะ ใช้สติให้มากๆ การอยู่กับตัวเอง มันตอนเนี้ยมันเป็นช่วงโอกาสที่ทำให้คุณนะคะ ค้นหาตัวตน ค้นหา พรสวรรค์ ค้นหาในสิ่งที่คุณถนัดเฉพาะทางมากที่สุด ที่ผ่านมาอ้อมมองว่าเหมือนคุณเอาใจไปแบบกังวลกับการไม่มีเพื่อน กับการไม่มีคนคุย หรือกับการไม่มีคนจริงใจ แต่คุณลืมมองข้อดีของการอยู่คนเดียวนั่นคือ มันทำให้คุณมีเวลาคิดมากยิ่งขึ้น ทำให้คุณนะคะสงบ แล้วก็ตัดสินใจอะไรที่มันเฉียบขาด ที่มันเต็มไปด้วยสติมากนะคะ ข้อดีของการอยู่คนเดียวก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปโฟกัสว่าคุณไม่มีเพื่อน อ้อมมองว่า เป็นจังหวะมากกว่า ในของเพื่อนกลุ่มเพื่อนร่วมงาน บริวารพวกนี้นะคะ ใครหลายคนนะคะ คุณอาจจะรอคอยการโปรโมท การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ปรับเงินเดือน มีโอกาสจะได้ปรับเงินเดือนนะคะ หลังจากที่คุณรอจนท้อแล้วอะ หรือว่าในใจอาจจะแบบรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับสิ่งที่คุณทุ่มเทให้แล้ว อะไรที่กลับมามันมันเป็นผลลัพธ์ที่มันน้อยหรือว่ามันช้า อ้อยยังบอกว่า ช้าแต่ชัวร์คุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ Seven of Pentacles ขึ้นมาเจ็ดเหรียญเนี่ย ใจเย็นๆนะคะที่รักเนาะมันมีอะไรหลายอย่างที่รอคุณอยู่ คุณคิดมากคิดจนตัวเองอะค่ะ ไม่มีเรี่ยวแรงจะเดินต่อไป นี่คือข้อเสีย ถ้าคุณรู้เป็นแบบนี้ คุณรู้ช่องโหว่แล้ว แล้วคุณจะคิดมากทำไม มันเป็นตัวถ่วงที่ทำให้คุณไปต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องมองอะไรใหม่ๆ ไปโฟกัสสิ ดูไพ่ใบนี้นะคะ มีดวงตาอยู่เนี่ย เห็นไหม นะคะ มีดวงตาจ้องมองมาที่ถ้วย คุณจ้องไปที่ความหวังข้างหน้าสิคะ energy ดีๆ พลังดีๆ ความรู้สึกใส่ความรู้สึกลงไปนะคะ ทำงานอยากให้อิน อยาก อยากให้คุณมี inner กับสิ่งที่คุณทำ แล้ว feedback จะกลับมาดีมากๆนะ ของชาวราศีเมษจะอยู่ประมาณนี้นะคะ อ่ะแล้วถ้าเป็น เป็นคนที่ เคว้งมากๆนะคะ ก็มีโอกาสจะได้งานใหม่ ชีวิตคุณจะปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดี เพราะก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีความกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันเจาะเข้ามาแล้ว กดดันมากๆ หรือว่าหลายคนออกต้องออกงานในสภาวะจำยอมถูกกดดันถูกบีบให้ออก ก็ไม่เป็นไรนะคะ อยากให้ อยากให้คิดในใจว่าไม่เป็นไร คุณไปต่อได้ ความที่เป็นราศีเมษเป็นนักสู้อยู่แล้ว ความเป็นธาตุไฟ คุณมีพลังในตัวของคุณอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นอย่าให้ไฟมันดับ เพราะเพียงแค่เรื่องแค่นี้นะคะ เนาะ มีอะไรหลายอย่างที่ท้าทายคุณอยู่มากๆ อยากให้คุณมุ่งมั่น อยากให้คุณแบบ แน่วแน่กับสิ่งที่คุณจะทำ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัว หรือว่าเดินตามทางที่ตัวเองถนัด ทางที่เฉพาะทาง แน่นอนอ้อมมองว่าความสำเร็จรออยู่ แต่ คุณต้องผ่านความยากลำบาก ความวิตกกังวลมาก่อนนะคะ คิดได้ วิตกกังวลได้ แต่ขอให้อยู่ใน ในจุดที่พอดีเนาะ อันนี้จะเป็นในส่วนของการงานของชาวราศีเมษนะคะ แล้วถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ จะเป็นยังไงเอ่ย ในส่วนของการเงิน เงินขาดมือมากๆเลยนะคะ ร้อนอกร้อนใจในเรื่องของสภาวะการเงิน อ้อว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคุณมากในเดือนกุมภาพันธ์ ต้นปีมาก็ช็อต มันช็อตในที่นี้คือเหมือนคุณถูกโกงมากกว่า มันไม่ มันไม่ใช่ว่าคุณใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แต่ว่า เหมือนคุณไปค้ำประกันให้ใครสักคนนึงแล้วตกกระไดพลอยโจรอ่ะ อยู่ในสภาวะ จำยอมต้องรับผิดชอบร่วม จำยอมต้องจ่าย จนคุณแบบเงินมันไม่พอแล้วนะคะ ต้องการเงินสักหนึ่งก้อน กำลังรอคอยความหวังอะไรใหม่ๆ หรือคุณกำลังไฟกำลังต่อสู้กับการ หลายๆคนนะคะ ไม่ได้เหมารวมนะ อ่า เหมือนคุณกำลัง ฟ้องร้อง หย่าร้าง เรียกร้องค่าเลี้ยงดูอะไรพวกนี้นะคะ เพราะมัน มันคือหนทางสุดท้าย คือฟางเส้นสุดท้ายที่คุณพอจะทำได้เกี่ยวกับการเงิน การเงินของชาวราศีเมษนะคะ จะดีขึ้นหรือเปล่า อันนี้คือดีขึ้นแน่นอนเพียงแต่ว่าคุณจะต้องรอ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลงทุนที่ลงทุนไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลงทุนลงแรงทั้งหมดทั้งมวลอะ เงินจะเข้ามาแต่ว่าใช้ระยะเวลานิดนึง เหมือนคน เหมือนคนที่ปลูก ต้นไม้หว่านเมล็ดพันธุ์อะแล้วรอการงอกเงยและเก็บผลผลิตออกมานั่นคือต้องใช้เวลาตัวคุณก็ต้องรอค่ะ แต่อยากระหว่างที่คุณรออยากให้อ้ออยากให้มองว่า ให้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้ใช้พลังสร้างสรรค์ออกมาแก้ไขสถานการณ์ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะ ทำให้เงินทำให้รายได้เข้ามานะคะอาจจะไม่ใช่งานใหญ่เป็นเป็นจ็อบสั้นๆแต่ว่า ยังดีอยู่สำหรับที่ใครที่เป็นนักเสี่ยงโชคหรือคาดหวังลาภลอยนะคะ ราศีเมษค่ะ ไม่มีอะไรเหมาะกับคุณเท่ากับการทำงานแล้วนะคะเนาะ เหงื่ออ่าเหงื่อไม่ออกเงินไม่เข้ากระเป๋านะคะถ้าเป็นในเรื่องของลาภลอยไม่มีนะคะแล้วก็ให้ระวังมากๆในเรื่องของการถูกชวนลงทุนแล้วจะถูกโกง นะคะคราวนี้มันเหมือนเป็นหนี้ก้อนโตเลยนะคะหลายๆคนติดพันธนาการในเรื่องของการจำนองบ้าน จำนองที่ดินหรือว่าเป็นฟางชิ้นสุดท้ายเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายที่คุณมีแล้วคุณจำยอมต้องขายออกไป ทำให้รู้สึกว่าตัวเองไม่เหลืออะไร คุณไม่เหลือทรัพย์สินแต่คุณยังเหลือตัวของคุณนะคะยังเหลือหัวหัวใจยังเหลือแบบ พลังของคุณอยู่สร้างใหม่ได้ถ้ามันหมดแล้วสร้างขึ้นมาใหม่นะคะนะอันนี้เอาเป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมษนะคะถ้าเป็นในส่วนของ ความรักนะคะความรักจะเป็นยังไงบ้างเอ่ยสถานการณ์ความรักของของชาวราศีเมษนะคะ อืมเต็มไปด้วยความอ่อนล้าถ้าเริ่มต้นจากคนที่มีคู่เลยคนที่มีคู่มีแฟนก็เหมือนไม่มี เอ่อมันเต็มไปด้วยการแบบมีปัญหาการทะเลาะแล้วลักษณะอย่างหนึ่งคือมีมือที่สามเข้ามาหรืออาจจะเป็นตัวคุณที่พลาดพลั้งเข้าไปผลักเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่มัน จำยอมต้องแบ่งรับแบ่งสู้กลายเป็นมือที่สามหรือต้องทนอยู่กับกับบ้านเล็กบ้านน้อยอ่ะคนสามคนอยู่บ้านเดียวกันอ่ะอึดอัดไหมขับที่อยู่ได้แต่ขับใจอยู่ยากใช่ไหมคะนะ อ่าในเรื่องของ ความรักของคุณนะคะอ้อมมองว่าคุณเหนื่อยคุณกำลังรอคอยรอคอยการปรับความเข้าใจรอคอยการ พูดคุยหรือข่าวดีรอคอยข่าวดีในเรื่องของการมีน้องทั้งที่พยายามครั้งแล้วครั้งเล่า นะคะคุณคิดว่ามันเป็นอาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายเป็นทางเดียวที่จะทำให้คู่รักคนรักอยู่กับคุณได้นะคะ ความรักของคุณน่ะ เต็มไปด้วยพลังที่มันมันเหมือนคนที่ เหนื่อยทั้งเหนื่อยทั้งรัก ทั้งอยากจะพักแต่ก็อยากจะพยุงความรักต่อสับสนไหมนะคะสับสนไหมคะ ในในสิ่งที่อ้ออธิบายออกมาแต่เพียงแต่ว่า อ้อมองว่าคุณมีความหลากหลายอารมณ์น่ะ อ่าเหนื่อยแต่ก็ยังอยู่เพราะยังรักแยกออกไม่ได้ แล้วมันมีเรื่องหลายอย่างที่เข้ามานะคะในในสถานการณ์ความรักของ ราศีเมษ บอกเลยว่าเหมือนคุณถูกจำยอมอะจำยอมแบบ ต้องทนต้องรับเพราะว่าคุณรักเขาอะคู่ของคุณนะคะอาจจะมีในส่วนของการดึงมือที่สามเข้ามา แล้วรอคุณก็รอคอยกันได้รับการแก้ไขโดยที่อยากให้เขาปรับปรุงตัวอยากให้เขาเปลี่ยนแต่ค่อนข้างจะยากอะไรที่เขาเคยเป็นมาแล้วค่อนข้างที่ยากที่เขาจะเปลี่ยนให้ยกเว้นว่าคุณจะอยู่ต่อได้นั่นคือคุณยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น นะคะ เหมือนคุณกำลังถอยออกมาอีกหนึ่งก้าวแล้วเนาะเพื่อมาตั้งสติตั้งหลัก เจ็บนะคะ ความรักในครั้งนี้เจ็บมาก แล้วก็อยากจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากจะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ กับคนที่เขาเข้าใจ กับคนที่เขาพร้อมจะยืนหยัดอยู่เคียงข้างคุณ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณโดดเดี่ยวอะนะคะ เหมือนคนที่สิ้นหวังแล้ว สถานการณ์ทุกอย่างมันจะดีขึ้น เพียงแต่ว่าคุณต้องอดทนให้มากๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมษเนาะ ถ้าเป็นในส่วนความรักของคนที่ มีปัญหาอยู่ คุณอาจจะมีการฟ้องร้องค่าเลี้ยงดู นะคะ หรือว่า กำลังเผชิญกับปัญหา การเรียกร้องความยุติธรรมอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะ แต่คุณกำลังรอผลนะคะ เดือนนี้ยังไม่มีผลอะไรออกมา คุณต้องสู้ต่อไปอีกนะคะ แล้วถ้าเป็นความรักของคนที่โสดนะคะ จะเป็นยังไงบ้างเอ่ย สถานการณ์ความรักของคนที่โสด คุณหลุดเข้าไปอยู่ในสถานภาพ ที่มันเป็นมือที่สามหรือเปล่า กำลังถูกฟ้องร้องไหมนะคะ ให้ระวังอาจจะถูกฟ้องร้องนะคะ อันนี้เตือนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ สถานการณ์ความรักของคนโสด คุณเวคุณเคว้ง คุณว้าเหวคุณเหงา นะคะ แต่ก็กังวลใจมีคนเข้ามาแต่เหมือนคุณกำลังตั้งการ์ดสูงมากๆ ไม่กล้าให้เขาเข้ามาตั้งกำแพงในเรื่องของความรู้สึกนะคะ กลัวกลัวตัวเองเจ็บนะไพ่ขยายเข้ามาอีกนะคะ ก็พยายามโปรเทคตัวเองมากๆ กลัวตัวเองแบบเสียใจอีก เพราะที่ผ่านมาเหมือนคุณเสียเพราะความรักไปเยอะ เสียทั้งตัว เสียทั้งเงินทอง เสียทั้งเวลา เสียใจ เสียความรู้สึกอีก มันคือการสูญเสียที่ มันถูกตาตึงอยู่ในหัวใจของคุณอ่ะ มันลบออกไม่ได้อ่ะ แต่คุณก็อยากจะเริ่มต้นใหม่ แต่การเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้เหมือนอ้อมมองว่าเหมือนคุณพิจารณามากขึ้น เหมือนคุณระวังมากยิ่งขึ้นนะคะ ความรักของคุณนะ อ้อมมองว่ามันมันจะมาในแนวแบบ ความเป็นเพื่อน การให้ความช่วยเหลือ หรือว่าเข้ามาเพื่อปลอบใจทำให้เราดีขึ้นแล้วเราอาจจะไปตกหลุมรักเขาอีกครั้งหนึ่งเพราะ รักเพราะคุณไม่มีใคร รักเพราะคุณเหงา เลือกคบมากกว่าเลือกคบเพราะคุณเหงา แต่มันยังไม่ใช่ความรักสักทีเดียวนะคะ ถ้าคุณจะเลือกใครสักคนหนึ่งอ้อมมองว่าคุณใช้เวลามากๆนะคะ เหมือนช้าช้าๆได้พาเล่มงามนะ รักในครั้งนี้จะดีหรือเปล่า ใช้เวลานิดนึงค่ะ แล้วก็ทุกอย่างจะพัฒนาได้นะคะ อันนี้เปิดไพ่ขยายให้นะคะ คุณใช้เวลาในการศึกษาดูใจกันนะคะ เรียนรู้ ในข้อเสียของกันและกันว่าจะยอมรับได้ไหม ถ้ายอมรับได้นะคะ แน่นอนทุกอย่างพุ่งตัวแน่ ขยับขยายไวมากนะคะ ปล่อยวางนะ ถ้าเป็นความรู้สึกอะไรเดิมๆที่คุณเผชิญอยู่ หรือว่าคุณ อาจจะกำลังรอคอยความรักจากคู่รักอยู่ เออ เกณฑ์เนี้ย กำลังรอนะ รอแล้วแบบไม่ยอมลดละความพยายาม แต่เป็นไงคะ คุณถูกบล็อกการติดต่อสื่อสาร ถูกตัดขาดนะคะ ถูกบล็อกไปเลย เนี่ยคือปัญหาหนึ่งที่ทำให้คุณร้อนอกร้อนใจสำหรับคนโสด คนที่กำลังจะโสดแหละ แต่กำลังเข้าสู่ สมาคมคนโสดแล้วกันนะคะ ก็ถ้าเป็นแบบนี้นั่นคือสัญญาณที่เขาสื่อให้รู้แล้วว่า เขาเลือกที่จะออกไปจากคุณ แต่เขาไม่ใช้คำพูดเท่านั้นเอง เขาเขาสื่อในแนวแนวแนวของการตัดต่ออ่ะตัดทางการติดต่อนะคะ ช่องทางการติดต่อทุกเส้นทาง นั่นก็คือการเป็นการเฟดตัวออกไปแล้วนะคะ อยากให้คุณพิจารณาถึงความเป็นไปได้ ถ้าคุณรอเขาจะกลับมาไหมในเมื่อเขาบล็อกแล้วนะคะ เนี่ยมีการปิดกั้นโอกาสคุณไม่ให้คุณเข้ามาหาเขาอีกนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ ออมองว่าราศีเมษเก่งนะคะ แมวเก้าชีวิต เรื่องแค่นี้คุณผ่านไปได้นะ ที่ผ่านมาคุณยังผ่านได้ แล้วคุณจะผ่านอีกสักครั้งไม่ได้หรอ คราวนี้มันทำให้คุณนะคะ รักคนยากมากขึ้น ตั้งการ์ดมากยิ่งขึ้น ก็ ก็ถือว่าเป็นจุดคัดกรองคนเข้ามาแล้วกันนะคะ เนาะ ที่สำคัญไม่มีใครมาทำให้คุณเป็นคนที่อ่อนแอได้ ถ้าคุณไม่อนุญาตนะคะ ราศีเมษค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณผ่านพ้นไปให้ได้นะคะ สิ่งดีๆรอคอยคุณอยู่ มันจะคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆเลย ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามเนาะ ก็ก่อนจะไปนะคะ แจ้งข่าวสารประชาสัมพันธ์นะคะ ก็จะแจ้งมาหลายคลิปแล้ว แต่ว่าขอแจ้งประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องนะคะ จนกว่าทุกอย่างจะ complete ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ลูกค้าหลายๆท่านที่เข้ามาร่วมบริจาคในการสร้างสำนักสงฆ์นะคะ แล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ้อขอเป็นสะพานบุญให้กับทุกๆท่านในการสร้างสำนักสงฆ์วัดบ้านไร่สแกกรองนะคะ ที่อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมา เป็นจุดบุกเบิกมากๆนะคะ โอกาสที่ดีในการสร้างมหากุศลครั้งใหญ่นะคะ เปลี่ยนจากป่าช้าร้างเข้าให้มาเป็นสถานปฏิบัติธรรมสำนักสงฆ์นะคะ ที่มีความร่มรื่นที่มีให้มีความน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะ เหมาะกับการปฏิบัติธรรมมากนะคะ มาร่วมสร้างด้วยกัน เพราะที่ตรงนั้นยังต้องการ อะไรอีกหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางเข้าให้มันมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ สร้างกุฏิพระหอฉัน แล้วก็มีการบูรณาการห้องน้ำใหม่ให้มีความสะดวกสบายแก่ ผู้ที่จะไปปฏิบัติธรรม หรือว่า จะไปทำบุญที่นั่นนะคะ มาร่วมกันนะคะ ก็อ้อจะมีรายละเอียดอยู่ในแฟนเพจนะคะ คุณเข้าไปดูแล้วก็ ร่วมทำบุญได้เงินทุกบาททุกสตางค์อ้อจะนำไปถวายหมดเลยนะคะ แล้วก็เราก็อย่างรอบที่หนึ่งอันนี้รีวิวให้ฟังนะคะ รอบที่หนึ่งเพิ่งจะไปถวายมาได้ยอดสองพันเอ้ยสองหมื่น ห้าร้อยหก อ่ะ สองหมื่นห้าพันหกร้อย บาทนะคะ ก็ไปถวายเป็นหนึ่งก้อนแรกเป็นก้อนเป็นยอดเงินในรอบวันที่ เก้าถึงยี่สิบสอง มกราคมนะคะ ก็ ทยอยบริจาคเพื่อที่จะ อาจจะได้มีงบประมาณในการก่อสร้างไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลย ขอให้ผลบุญกุศลที่คุณไม่ว่าจะร่วมบริจาคหรือร่วมแชร์ร่วมเป็นสะพานบุญร่วมกันเนี่ย ขอให้กุศลกลับไปหาคุณนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิตตลอดเส้นทางเดินนะคะ มีแต่ความได้รับความเมตตาจากทุกๆคนนะคะ ที่คุณประสบพบเจอนะ แล้วก็ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ก็ยังรับคิวอยู่ แต่ว่าบางครั้งอ้อจะอาจจะ ตอบไลน์ช้า ตอบ message ช้า เนื่องจากว่าค่อนข้างคิวงานค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะคะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสุดท้ายเรื่องสุดท้ายแล้ว <laughs> เยอะนิดนึงนะคะ ก็คือเพิ่งจะจบคอร์สสอนดูดวงรุ่นที่สองไปนะคะ อ่านไพ่ทาโร่เพื่อสร้างอาชีพรุ่นที่สอง จบไปแล้วนะคะ ก็ประทับใจนะคะ นักเรียนทุกคนเก่งมากๆ สามารถอ่านไพ่ได้ แล้วก็หลายๆคนมีลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะ สามารถทำเป็นอาชีพได้หลังจากที่เรียนจบ ใครที่สนใจรุ่นที่สามอ้อจะอ่ารุ่นที่สามอ้อจะเปิดอย่างต่อเนื่องนะคะ ในในช่วงตอนต้นปี ถ้าเป็นหลัง หลังปี ครึ่งปีหลังไปแล้ว อาจจะไม่ได้มีงานสอนแล้วนะคะ ใครที่สนใจนะคะ รีบนะคะ เก็บตังไว้ ขอคนที่สนใจจริงๆนะคะ วิชานี้คอร์สนี้เลือกคนนะคะ คนที่ใช่จริงๆถึงจะได้เรียนนะคะ ไม่เอาเล่นๆนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตาม ขอบคุณมากจริงๆ พบกันอีกทีในคลิปความรักล้วนๆนะคะ ชาวราศีเมษค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย